ตาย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  ข้างบน
สิ่งของแบบ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟสเก็ตเซิร์ฟสเก็ต
One enemy remaining.
เยี่ยม กูยิงได้เหรอเว้ย
เอ้าคุณเป็นอะไรตายครับเนี่ย
เอ้าผมว่าไปยิงประมาณ3-1อ่ะ
คุณดูนี่นะผมจะยิงให้เหลือ เม็ดเดียวแล้วผมจะเดินไปแท็บ โอ้ยิงไม่โดน
กูรูด
เลิกเล่นแล้วเปล่า มันยืน AFK นะตอนแรก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตาย พี่หามาเลยหามาเลยผมรอชุบ
เขาอยู่มาร์เก็ตขังตัวเอง
เอาดิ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  เอาดิเอาดิ
อุ้ยโอ้โห
นี่ตื่นเธอชาวไทย
ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ใช้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เสก duelist มาแล้ว
เอา
บอกแล้วผมมาเสก duelist
ติดกันเฉยเลย
ว้า
มันอยู่หน้าประตู B
อยู่ mid อยู่ mid อยู่ mid
ไม่ยอมเอาบอม
You will not.
ตอนนั้นอ่ะมันถือ Op เว้ยที่ผมเห็นน่ะ
เฮ้ยอยู่ไหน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  อยู่ตรงวายอยู่ตรงวาย ตายปะ
อยู่ในนี้
ตายตายตาย
ขวา
One enemy remaining.
อยู่ไหนไม่รู้แต่เดินเข้าใส่แล้ว
ตรงกลางเลยนี้
อะเละ
เป็นเสียงของ
อะเละ
ที่
อะเละ
Fought well.
อะเละ
เหลือซ้ายตัวนึง
10 นัด
เฮ้ย แป๊บนึงมือกูไปโดนปุ่มอะไรอะ
แหลกที่หาเลย
เลน่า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 
บางแผ่นออกไป
ฆ่ามัน
ว่าอ้วกก็ตาย
ฆ่ามัน ตายตักหนึ่งเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเซิร์ฟแม่งอย่างปิง
ไปเพื่อนไป
ไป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  อยู่ใน site back site back site ตัวหนึ่ง back site
เจ๊กเจ๊กเจ๊กอยู่นะฮะ
เจ๊ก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 ตายเจ๊กตาย
ที่หมดเลยน้อง
สัตว์เอ้ย
You want to play? Let's play.
พอเปิดอังติกพอเปิดอังติก
ๆหน้า shower หน้า shower เหมือนเดิม
หน้าชาวเวอร์อีกแล้วมันชอบน้ำอ่ะตาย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 
มีเสกมีเสกมีเสก
เสกตายไหม
เสกในเสกในซ้าย
เสกตายเสกตายอ่ะตังเหลือกูว่าวอวอไปเถอะอ่ะ
ใช้ปืนวอลแล้วทีนี้ในรูปกดปุ่มอยู่ดีเป็นเปลี่ยนเป็นปืน
อยู่ใส่
ฮอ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 
Return to dust.
120ทุกตัวเลยกูยิง
One enemy remaining.
ไปแลมแลมแลม
อุ้ยยิงไม่โดน
แลมแลมแลม
Spike down A.
มันปิงอ่ะ
เข้าเอเลยสองตัวอยู่นี่เข้าไปเลย
อะไรอ่ะ
ขวาดิวดิวขวา
วาง
แพนแพน
มาจากซีทีมาจากซีที 714 714
ตัวกูกระโดดตัวกูกระโดดอีกแล้วตัวกูกระโดดอีกแล้ว
เฮเว่นเฮเว่น
เฮ้ยอย่ามาอยู่ออกกันไปชุบเพื่อนก็ได้ครับคนนึงไปชุบ
บินมาแล้ว
โอ้ยเฮีย
Bomb grenade out.
อ่ะค้างไปแล้วกู
ห้องล้างเฮ้ยเฮลฟังเฮลไฟผมฮิวผมฮิวให้แล้วมันวาร์ปมันวักใครวาร์ปว่าเพื่อนวาร์ปเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเออ
สวย
แพนติ้งแพนติ้งแพนติ้ง
แล้วแพนติ้งแล้วอีหอย
จะรู้สึกง่วงได้
อ๋อ
ตายตายตายแล้วก็นั่นล้ำเจ็ดไม่รู้ ตายตายตาย
แลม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 
หน้าแหลม
พกเฉย
สวยสวยสวยกู้กู้กู้
ถามมันว่าจะเล่นอีกตาไหม
กู้อ้วไม่อยากอยู่ในแบบนี้อ้วแหลก
ถามมันจะเล่นไหม
โอ้ย
อ๋อทำไมอ้ว
เวียนหัวแล้ว
ทำไมลื้อวิ่งแล้วลื้อกู้ได้
โคตรบันเทิงเลยแบบนี้อะไรวะเนี่ย